สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงป่ามะละกอกันนะคะ ก็จะมีมะละกอค่ะ ปลาค่ะ น้ำปลาค่ะ อันนี้พริกแกงกันสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะค่ะ นี่ผงรสดีค่ะ นี่เราก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัด อันนี้พริกแกงเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ฉุนมากเลยค่ะ อันนี้พริกตำเองค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ผัดเนื้อปลาให้เข้ากับพริกแกงก่อนนะคะ ถ้าเกิดแห้งก็ใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ พอน้ำแกงเราเดือดได้ที่เราก็ใส่มะละกอลงไปค่ะ เดี๋ยวมารอให้มะละกอของเราสุกกว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้มะละกอเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงรสดี พริกป่าต้องต้องเน้นเผ็ดนะคะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่ พริกแกงป่าค่ะ แม่บ้านเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดค่ะ แล้วก็มาใส่ ลูกโดดลงไปค่ะ พริกขี้หนู อันนี้ใบกะเพราใส่ไปแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ แกงป่ามะละกอกับปลาค่ะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้แกง นี่แกงของเราค่ะ แกงมะละกอค่ะ ลองร้อนๆเลยจ้ะ มานะคะ นี่แม่บ้านเพิ่งเลิกงานมาค่ะ ไปทำงานมาก็ตั้งแต่เช้าแล้ว อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยค่ะ อันนี้แกงแบบไม่ได้ชิมเลยค่ะ รสกำลังพอดีเลย เนื้อปลาหวานมากเลยจ้ะ มะละกอซื้อมาตั้ง เกือบสามอาทิตย์แล้วค่ะ ห่อถุงพลาสติกไว้ค่ะ เก็บไว้ได้นานค่ะ ลูกนึงก็กินคุ้มเลยจ้ะ ตำส้มไม่รู้กี่รอบแล้ว นี่ เอามาแกงป่าก็ยังเหลืออีกหน่อยไว้ ตำส้มได้อีกอีกมื้อหนึ่งค่ะ ลูกโดด ในเนื้อปลามัน <coughs> คล้ายๆปลานิลบ้านเรานะคะแต่ไม่ใช่ปลานิลค่ะ แต่กินคล้ายกันค่ะ เนื้อของเขาจะแน่นกว่า ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ กดไลค์ให้ค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาในช่องของแม่บ้านมากดไลค์ให้แม่บ้านแม่บ้านก็จะเข้าไป กดไลค์ให้คุณค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ